เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะช่วยเพื่อนๆในการกันแดดให้กับเพื่อนๆได้ นะคะ นั่นก็คือนะคะ การทานผลิตภัณฑ์ที่มันมีสารอาหารนะคะ ที่มันไปช่วยในการป้องกันแดดนะคะ มันจะไปช่วยในการป้องกันรังสีให้กับเพื่อนๆ มันประสานผนึกกำลังเรา เหมือนเรามีกันแดดที่อยู่ข้างในผิวเรา ไม่ให้ผิวชั้นผิวของเราเนี่ยมันถูกทำลาย พวกคอลลาเจน พวกเม็ดสีต่างๆ ถูกทำลายนั่นเอง ไม่ให้เกิดสิวริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำ ไม่ให้แก่ก่อนวัยนะคะ อันนี้ก็คือวิตามินที่ดีมากๆนะคะ เป็นกันแดดกินได้ของกิฟฟารีนนะคะ อย่าตกใจว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอกันแดดกินได้นะคะ มีนะคะ ก็ตัวนี้แหละค่ะ Lightaway นะคะ ของกิฟฟารีนนะคะ เอ่อถ้าเกิดว่าไม่สะดวกทานอยากทาน สารอาหารคืออยากทานพืชผักผลไม้ที่มันมีสารอาหารที่สามารถป้องกันแสงแดดได้ได้ไหมคะครูวรรณถ้าเรายังไม่สะดวกที่จะซื้อตัวนี้ทานได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าจะรับประทานอะไรนะคะ ถึงจะได้ สารนะคะ ที่มันช่วยให้เพื่อนๆสามารถ ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี หรือว่าแสงสีฟ้าได้ เพื่อนๆสามารถเลือกรับประทานอาหารที่มันมันช่วยปกป้องนะคะ ผิวหรือว่ากันแดดทานได้จากธรรมชาตินั่นเอง ถ้าเพื่อนๆนะคะ ยังไม่พร้อมนะคะที่จะทานกันแดดกินได้กันแดดทานได้ของกิฟฟารีนตัวนี้ของครูวรรณนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทานอาหารนะคะ อยากทานผักผลไม้แล้วมันสามารถที่จะมีสารอาหารที่กันแดดได้ครูวรรณขอแนะนำค่ะนะคะ เราสามารถที่จะเลือกทานอาหารที่มันให้สารที่สามารถปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้ ซึ่งมันจะมีอยู่นะคะ ในผลปาล์มแดงนะคะ ในแครอทนะคะ ในมะเขือเทศ